สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม กับเนื้อหาดีๆจากหนังสือ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิดนะครับ วันนี้ก็เป็น EP 11 แล้วนะครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ ทุกข์ไม่หมดได้เพราะการไหว้วอน พยายามอย่าคิดให้เรื่องราวต่างๆ ต้องเป็นไปตามใจของเราทั้งหมด แต่ให้คิดเสียว่ามันจะเกิดเรื่องดีๆ หรือร้ายๆอย่างไรก็ให้มันเกิดขึ้น เราจะพยายามหาวิธีแก้ไขให้ดีที่สุด แก้ได้ก็เอา แก้ไม่ได้ก็เอา และให้คิดไว้เสมอว่าความทุกข์ ความรัดกุม จะไม่หมดลงไปได้ด้วยขบวนการบนบาน หรือไหว้วอน ร้องขอเทพเจ้า แม้แต่วิธีกรรมต่างๆ ก็ไม่อาจทำให้ทุกข์ทางใจหมดสิ้นไป นอกเสียจากเราจะต้องมีสติปัญญา คือการคิดอย่างถูกต้องในเรื่องนั้นๆ ความทุกข์ใจจึงจะหมดสิ้นลงไป ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับ EP นี้ ไว้เจอกัน EP ถัดไปนะครับ